นี่เลยพะโล้บ้านๆนะเออสูตรบ้านๆเลยอืมทำทีไรคือมันมีความหอมฟุ้งอร่อยแบบไม่ต้องง้อผงพะโล้เลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำพะโล้ค่ะ ไข่พะโล้แบบบ้านๆกันค่ะ แบบบ้านๆจริงๆเลยนะ นี่เลยค่ะ การก็จะทำเป็นพะโล้ค่ะถ้าเกิดเขาเรียกกันก็คือพะโล้โบราณนะพะโล้บ้านๆนี่วัตถุดิบค่ะ หมูสามชั้น หมูติดหนังติดมัน เตรียมไว้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมล้างหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็หั่นๆแบบนี้ไว้เลย นี่ไข่ไก่ค่ะ การต้มปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณสิบห้าฟองจ้าอ่าแล้วก็นี่เครื่องการใส่ไปเลยจ้าสี่เกลอก็จะมีรากผักชีค่ะ ตัวนี้ต้องเน้นหนักๆเลย ประมาณ ห้าหก รากนะคะ หั่นไว้แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ ประมาณ สองสาม หัว เพิ่มหอมแดงเข้าไปด้วยห้าหัวน้อยๆแบบนี้ เราใส่หอมแดงเพื่อให้น้ำซุปอะค่ะ มันมีความกลมกล่อม มันมีความหวานขึ้นนะคะ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนอ่ะตีซะหนึ่งช้อน เราใส่หอมแดงเพื่อให้น้ำซุปอะค่ะ มันมีความกลมกล่อม มันมีความหวานขึ้นนะคะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะอ่ะอยากจะให้พะโล้หม้อนี้มีความหอม มีความละมุนชวนกินนะคะ มันอยู่ที่ขั้นตอนการทำนะคะ นี่มา ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวกานจะเอาในส่วนของสี่เกลอมาตำก่อน ใส่พริกไทยลงไปจ้า โขลกพริกไทยให้พอแตกๆอ่าการตำพริกไทยพอแตกๆประมาณนี้นะ ใส่รากผักชี กระเทียม หอมแดงค่ะ ใส่ทุกอย่างที่เหลืออยู่ ตำค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ตำกันแบบเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย อ้าว ละเอียดตามกำลังจ้า <laughs> ค่ะ ละเอียดตามกำลังก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ ตอนระหว่างตำนะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็มีความหอมของหัวหอมนะคะ โชยขึ้นมา นี่เลยค่ะ พะโล้โบราณ อร่อยแบบไม่ต้องง้อผงพะโล้นะคะ แต่เราจะเน้นใส่พวกเครื่องพวกนี้เยอะๆปะมาในส่วนของไข่นะคะ นี่ไข่ต้มของการ อยากจะให้ไข่ต้มมีความดำๆทั่วถึงกันนะ การก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ลงไปในไข่แบบนี้ สักประมาณสองช้อนชาหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าค่ะ นี่ไข่จะได้สีสวยๆแบบสม่ำเสมอนะคะ แบบนี้เตรียมไว้จ้าค่ะ ประมาณนี้ นี่เลยค่ะ ให้ตั้งหม้อหรือจะเป็นกระทะก็ได้ของการไม่ได้เยอะมากนะคะ การก็จะใช้หม้อเลย เสร็จแล้วให้ใส่น้ำมันพืชค่ะ ลงไปสักเล็กน้อย ใช้เป็นไฟอ่อนเครื่องค่ะใส่ลงไปเลย การจะผัดเครื่องให้หอมก่อน เราจำเป็นที่จะต้องผัดเครื่องให้หอมฉุยเลยนะ เครื่องมีความหอมประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นค่ะ การก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ การเตรียมไว้ประมาณหนึ่งขีด ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆผัดไปจ้า การจะผัดให้น้ำตาลมะพร้าวเขาขึ้นสีเลย จากตอนแรกเขาสีอ่อนๆเนาะเนี่ยผัดไปเรื่อยๆค่ะ สีเขาก็จะเข้มขึ้น นี่ค่ะ สีเปลี่ยนสีเข้มขึ้นประมาณนี้นะ ซีอิ๊วขาวห้าช้อนจ้า ซีอิ๊วดำค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อน เอามาผัดกับเครื่องกับน้ำตาลแบบนี้เลยนะ นี่เลย เขาจะได้มีกลิ่นหอมโชย อืมซีอิ๊วดำอ่ะพอโดนความร้อนแล้วกลิ่นหอมกลิ่นดีมากเลย กลิ่นหอมได้ที่ประมาณนี้แล้วค่ะ สีสันเข้ม ดำปึ๊ดแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ การจะผัดให้หมูสามชั้นมีความตึงเลยนะคะ โอเคค่ะ การผัดหมูสามชั้นมีความตึงๆประมาณนี้นะ หลังจากนั้นจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปให้ทั่วหมูเลย น้ำการใส่ไปประมาณครึ่งหม้อได้นะ หม้อเบอร์ยี่สิบหกนะคะ ที่การต้ม ใส่ในส่วนของไข่ค่ะลงไป ทีนี้การก็จะเปิดไฟแรงสุดๆเลยนะ ทำการเคี่ยวพะโล้ของเรานะคะ ถ้าเป็นฟองๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ การจะปล่อยเดือดไปสักพักหนึ่งก่อน ให้เครื่องอะค่ะ เขาแบบว่ายังไงอะเขาละลายเขาจมน้ำไปก่อน ถ้าเกิดเรารีบช้อนก่อนนะ เราก็จะช้อนเอาพวกสี่เกลอเนาะที่เราตำไว้อะนะ การจะต้มไปก่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆทยอยช้อนออกนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปค่ะ สักประมาณอ่าครึ่งชั่วโมงนะ นี่เลย การก็จะเคี่ยวให้ตัวหมูสามชั้น แล้วก็ตัวไข่อะค่ะ เขารัดตัวได้ที่เลย ประมาณนี้ ในเรื่องของสีสันเราสามารถเพิ่มเติมได้นะ อ่ะการก็เคี่ยวมาสักประมาณสิบนาทีได้แล้ว ความหวานของการพอแล้ว ทีนี้ก็จะมาเพิ่ม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ การจะใส่หนึ่งทัพพีนี่ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อน อ่าลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะ โอเค ความเค็มความหวานของการได้ที่และการพอแล้วนะคะ รสชาติการ การเพิ่มสีสันค่ะ อีกสักประมาณครึ่งช้อนนะ นี่โอเค ทีนี้เราก็เคี่ยวยาวๆไปจ้า จนกว่าหมูสามชั้นเขาเปื่อยก็น่าจะใช้เวลาเกือบๆชั่วโมงค่ะ นี่เลยจ้า หมูสามชั้นเปื่อยนิ่มดีแล้วนะคะ ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ระหว่างเคี่ยวอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าสามชั้นอ่ะยังไม่นุ่มยังไม่นิ่มอะค่ะ ให้สามารถค่อยๆเติมน้ำได้นะ แล้วก็เคี่ยวต่อค่ะ นี่การก็เติมน้ำไปประมาณสองรอบนะคะ แล้วการก็เคี่ยวต่อค่ะ จนนี่ค่ะ หมูสามชั้นมีความนุ่มแล้วนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ตั้งแต่ระดับนี้เป็นต้นไปกินได้แล้วนะ รสชาติค่ะของการนั่นแหละปรุงแค่นั้นนะคะ น้ำพะโล้ค่ะ มีสีสวยๆ มีกลิ่นหอมมากๆเลย นี่เลยจ้า ไข่เนาะ อืม น่ากินมาก หอมมาก กลิ่นหอม แบบไม่ต้องง้อเครื่องพะโล้เลยนะคะ นี่เลย พะโล้แบบโบราณแบบบ้านๆนะ หอมอร่อย ไม่ง้อเครื่องพะโล้ค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะ ใครที่แบบว่าชอบผักชีเนาะ หั่นหั่นผักชีค่ะ ใส่ลงไป โรยลงไป เพิ่มความหอม เพิ่มความน่ากินได้นะคะ รับรองค่ะ น่ากินมาก นี่เลย ไข่เป็นไข่สามชั้นเป็นสามชั้นเลยค่ะ ใครชอบกินเต้าหู้นะคะ ก็สามารถใส่เต้าหู้ลงไปได้นะ ของการเต้าหู้หาไม่มีหาไม่ได้ แต่อยากกินนะ เราก็จัดไปเลยค่ะ หมูสามชั้นกับไข่พะโล้แบบนี้ค่ะ น้ำนะคะ ในส่วนของน้ำค่ะ สีสันของน้ำก็จะได้แบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้ ควันฉุยๆแบบนี้เลยจ้า นี่เลย หมูไข่นะคะ เปื่อยนุ่มสุกกำลังกินเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะ ไข่พะโล้หอมหอมเปื่อยเปื่อยนุ่มๆ ไข่พะโล้บ้านๆ สูตรโบราณโบราณนะคะ น้ำซุปหอมกลมกล่อมค่ะ ไข่นุ่มหนึบ <laughs> ไข่มีความหนึบหนึบสามชั้นนะคะ มีความนุ่มเด้งค่ะ เปื่อยนุ่มประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า